โรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ เพื่อเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนา ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมให้แก่นักเรียน และคณะครูของโรงเรียน เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันปีใหม่ โดยเมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ที่โรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางมรกตจันทรัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นำคณะผู้บริหาร คณะครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนในทุกสายชั้น ร่วมกันทำบุญ ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ โดยนางมรกตจันทรัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้เป็นประธานจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย จากนั้นพระภิกษุสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย และให้ศีลให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นนางมรกตจันทรัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้นำคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนในทุกสายชั้น ร่วมกันทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ โดยนางมรกตจันทรัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี กล่าวว่ากิจกรรมในครั้งนี้ ทางโรงเรียนได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล ให้แก่คณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนในทุกสายชั้น การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ประเพณีหรือวันสำคัญต่างๆ มักจะทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล ทำให้เด็กมีจิตใจอ่อนโยน อีกทั้งต้องการปลูกฝังเด็กเยาวชน ให้ทำบุญตักบาตรกันให้มากขึ้น ส่วนกิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งในการทำความดี และทำให้เด็กมีจิตใจเสียสละ โดยทางโรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดให้มีการทำบุญตักบาตรเช่นนี้ทุกปีเพื่อความเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ และสร้างบรรยากาศแห่งความสุขในช่วงเทศกาลสำคัญ
นี้นะคะเป็นที่น่าชื่นชมยินดีนะคะร่วมอนุโมทนาบุญกับนักเรียนทุกคนนะคะ เดี๋ยวห้องต่อไปก็เดินตามนะคะห้องต่อไปก็เดินตามลำดับแถวไปได้เลยนะคะ ไปด้านหลังนะคะลูกๆเดินอ้อมไปด้านหลังแล้วก็กลับมานั่งเหมือนเดิมนะคะเวลาเดินจะได้ไม่สวนกัน นะคะเดินอ้อมไปด้านหลังนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสำหรับคุณครูนะคะ ขอให้โชคดีร่ำรวยรักปีใหม่
ก่อนจากการวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาและต้องขอกราบขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ขอจบการรายงานข่าวไว้เพียงเท่านี้และพบกันใหม่ในช่วงข่าวต่อไปสำหรับวันนี้กระผมนายมงคลอยู่โตขอลาไปก่อนสวัสดีครับ